ในขณะที่บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกต่างแข่งขันกันเพื่อเอาชนะคู่แข่ง ขณะที่ทุกแบรนด์ต่างพากันประโคมข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ท่ามกลางความเงียบงันในห้องทดลองของ Hyundai แต่เบื้องหลังความเงียบงันนั้นมีบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้น ซึ่งโลกยังไม่ทันได้รับรู้ เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท วิศวกรกลุ่มหนึ่งกำลังทำงานพัฒนาเทคโนโลยีที่ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของ Hyundai เท่านั้นแต่ยังสั่นคลอนรากฐานของโลกรถยนต์ไฟฟ้าทั้งใบอีกด้วย ไม่มีข่าวประชาสัมพันธ์ ไม่มีข่าวหลุดมีเพียงความเงียบงันอันลึกลับและเบื้องหลังความเงียบงันนั้นมีระเบิดลูกใหญ่ และตอนนี้ช่วงเวลานั้นก็มาถึงแล้ว แบตเตอรี่โซลิดสเตทที่ Hyundai สร้างขึ้นไม่ใช่แค่การอัปเกรดทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนพลังงานอีกด้วยแบตเตอรี่นี้ทรงพลังมาก จนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันดูเหมือนหนังสือเก่าๆเลยทีเดียวมันคือพลัง มันคือความปลอดภัย มันคือความเร็วในการชาร์จทุกอย่างไปถึงระดับที่บริษัทอื่นกำลังคิดถึง หลังจากนวัตกรรมนี้โลกของรถยนต์ไฟฟ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่จะได้เห็นต่อไปนี้จะทำให้คุณประหลาดใจ เรามาต่อกันในวิดีโอเลยดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้นสมัครสมาชิกช่องนี้ก่อนเพื่อรับทราบข่าวสารเกี่ยวกับการปฏิวัติเทคโนโลยีนี้ก่อนใคร ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่พลิกโฉมวงการของ Hyundai เรามาย้อนดูประวัติกันสักหน่อย Hyundai ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นบริษัทขนาดใหญ่ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ชายคนหนึ่งชื่อชุงจู ยองได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นในเกาหลีใต้ในตอนแรก งานของ Hyundai ไม่ได้อยู่ที่การผลิตรถยนต์แต่ทำงานในโครงการก่อสร้าง และวิศวกรรมขนาดเล็กเท่านั้น แต่แล้วพวกเขาก็คิดว่าทำไมไม่สร้างรถของเราเองล่ะ แค่นั้นเองการเดินทางเริ่มต้นจากตรงนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า Hyundai ได้เปิดตัวรถยนต์คันแรก Hyundai Pony รถคันนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะ แต่ผู้คนต่างก็เลือกรถที่ราคาจับต้องได้และเชื่อถือได้นี่คือสิ่ง ที่ทำให้ Hyundai ค่อยๆก้าวไปข้างหน้า และบริษัทก็ไม่เคยหันหลังกลับเลย ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Hyundai ได้เข้าสู่ตลาดโลก ทั้งอเมริกายุโรปและอินเดีย และเริ่มขยายตลาดไปทุกแห่ง และทุกครั้งเป้าหมายของพวกเขาก็ยังคงเหมือนเดิม นั่นคือการนำเสนอรถยนต์คุณภาพดีในราคาประหยัด พวกเขาค่อยๆพัฒนาดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะอย่างก้าวกระโดดปัจจุบัน Hyundai ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ราคาประหยัด แต่ยังเป็นแบรนด์ที่มีสไตล์ทันสมัย และมีเทคโนโลยีขั้นสูง และเมื่อโลกกำลังมุ่งหน้าสู่รถยนต์ไฟฟ้า Hyundai ก็อยู่ไม่ไกล ด้วยผลิตภัณฑ์อย่างซีรีส์ไอออนิกและแบตเตอรี่โซลิดสเตทบริษัทกำลังเป็นผู้นำในการแข่งขัน เพื่ออนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า ลองนึกภาพดูว่าบริษัทที่เคยเรียบง่ายกลับต้องมาแข่งขันกับยักษ์ใหญ่อย่างเทสลาและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น นวัตกรรมแบตเตอรี่โซลิดสเตทของ Hyundai ในขณะที่ทั่วโลกกำลังทำผิดพลาด ด้วยการยึดติดกับสูตรแบตเตอรี่เดิมๆ Hyundai กำลังพัฒนาเทคโนโลยีอย่างเงียบๆ ซึ่งกำลังจะนิยามอนาคตใหม่ ปัจจุบันการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าต้องการนวัตกรรมอัจฉริยะไม่ใช่แค่ความเร็วเท่านั้น และ Hyundai กำลังทำให้แนวคิดนี้เป็นจริงแบตเตอรี่โซลิดสเตท อี วี Dream รุ่นใหม่ของพวกเขาไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่มันจะมาพลิกโฉมวงการแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอย่างสิ้นเชิง ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่รุ่นเก่าจะมีข้อจำกัด ทั้งเรื่องระยะทางความปลอดภัย และการชาร์จแต่เทคโนโลยีใหม่ของ Hyundai กำลังทำลายข้อจำกัดเหล่านั้นทั้งหมด จุดแข็งที่สุดของ อี วี คือความหนาแน่นของพลังงาน ความสามารถในการเก็บพลังงานได้มากขึ้นในพื้นที่ที่เล็กลง ซึ่งหมายความว่า อี วี สามารถเดินทางได้นานขึ้นด้วยการชาร์จเพียงครั้งเดียว และเมื่อพูดถึงเรื่องระยะทางนี้คือความกังวลที่ใหญ่ที่สุด ที่ยังคงขัดขวางไม่ให้ใครหลายคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้า แต่แบตเตอรี่จาก Hyundai รุ่นนี้สามารถขจัดความกังวลนั้น ได้ตลอดไปด้วยระยะทางที่เพิ่มขึ้นสูงสุด ห้าสิบ หมายความว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยๆ อีกต่อไป คุณสมบัติที่น่าทึ่งที่สุดของแบตเตอรี่นี้คือความเร็วในการชาร์จที่รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบัน จะใช้เวลาชาร์จนานหลายชั่วโมง แต่แบตเตอรี่ใหม่ของ Hyundai กลับพร้อมใช้งานภายในไม่กี่นาที ลองนึกภาพว่าแค่คุณดื่มกาแฟจนหมดรถของคุณก็พร้อมออกเดินทางได้เลย นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ไม่ต้องต่อแถวยาว ไม่ต้องชาร์จแบตอีกต่อไปขับขี่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านี้แบตเตอรี่นี้ ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกอีกด้วย แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอาจร้อนจัดและลุกไหม้ได้แต่แบตเตอรี่โซลิดสเตทจะกำจัดของเหลวอันตรายนี้ออกไป และใช้อิเล็กโทรไลต์ที่เป็นของแข็งและไม่ติดไฟ ซึ่งหมายความว่าความเสี่ยงต่อการระเบิด หรือการลุกไหม้แทบจะหมดไปนอกจากนี้ข้อดีอีกอย่างคืออายุการใช้งานที่ยาวนาน แบตเตอรี่โซลิดสเตทสามารถใช้งานได้นานหลายปี โดยไม่สูญเสียความจุคุณ จึงไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญจากผมคือ แบตเตอรี่เหล่านี้ให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมแม้ในอุณหภูมิต่ำ ซึ่งแบตเตอรี่อื่นๆ มักจะเสื่อมสภาพนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะร้อน หรือหนาวรถ อี วี ของคุณจะยังคงทำงานได้อย่างเสถียรในทุกสภาพอากาศ แบตเตอรี่โซลิดสเตทคืออะไรกันแน่ และทำไม จึงถูกเรียกว่าเป็นการปฏิวัติเงียบแห่งโลกไฟฟ้า พูดง่ายๆ คือแบตเตอรี่โซลิดสเตทคือแบตเตอรี่รุ่นใหม่ ที่ไม่มีอิเล็กโทรไลต์เหลวหรือเจลเหมือนแบตเตอรี่ทั่วไป แต่ใช้สารที่เป็นของแข็งคืออิเล็กโทรไลต์แข็ง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัย และความทนทานของท่อร่วมแบตเตอรี่ แบตเตอรี่แต่ละก้อนประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญ สาม ส่วนได้แก่แอโนดแคโทดและอิเล็กโทรไลต์ การเคลื่อนที่ของไอออนหรืออนุภาคพลังงานระหว่างขั้วบวก และขั้วลบจะผ่านอิเล็กโทรไลต์แม้ว่าเส้นทางนี้จะอยู่ในสถานะของเหลว ในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แต่ในแบตเตอรี่แบบโซลิดสเตทเส้นทางนี้จะผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็ง ซึ่งไม่เพียงแต่ปลอดภัยกว่าแต่ยังเร็วกว่าเสถียรกว่า และมีความเสี่ยงน้อยกว่าอีกด้วย อันตรายต่างๆ เช่น การรั่วไหลความร้อนสูงเกินไปและเพลิงไหม้มักเกิดขึ้นกับแบตเตอรี่มาโดยตลอด แต่แบตเตอรี่แบบโซลิดสเตทสามารถขจัดอันตรายนี้ได้ โดยตรง เนื่องจากไม่มีของเหลวไวไฟอยู่ในแบตเตอรี่ นอกจากนี้แบตเตอรี่เหล่านี้ยังสามารถทำงานที่แรงดันไฟฟ้า และความหนาแน่นพลังงานที่สูงขึ้น ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแม้ในขนาดที่เล็กลงข้อดีอีกอย่างคือ แบตเตอรี่เหล่านี้ใช้พื้นที่น้อยลงแต่ให้พลังงานมากขึ้น หมายความว่าอุปกรณ์หรือยานพาหนะของคุณจะได้รับการชาร์จที่มากขึ้น ในเวลาที่สั้นลง และระยะทางที่ไกลขึ้น แม้ว่าเทคโนโลยีนี้อาจอยู่ในระหว่างการพัฒนาในปัจจุบัน แต่ความจริงก็คือเมื่อเทคโนโลยีนี้วางจำหน่ายอย่างเต็มรูปแบบ ประวัติศาสตร์ อันยาวนานของแบตเตอรี่ก็จะสิ้นสุดลงและยุคสมัยใหม่ จะเริ่มต้นขึ้น วิวัฒนาการของเทคโนโลยีแบตเตอรี่เรื่องราวของแบตเตอรี่ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวของความมุ่งมั่นและการเดินทางของมนุษย์ ในการดึงพลังงานมาใช้ นับตั้งแต่วินาทีแรกที่เราคิดถึงการดึงพลังงานไฟฟ้า เทคโนโลยีแบตเตอรี่ก็ได้พัฒนาไปไกลมากแล้ว ครั้งหนึ่งเราเคยเห็นไฟฟ้าเพียงแวบเดียวในช่วงเวลาสั้นๆ ของฟ้าแลบหรือพายุฝนฟ้าคะนองแต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงเมื่อมนุษย์ เริ่มคิดว่า เราจะนำมันติดตัวไปได้หรือไม่ ณ ที่แห่งนี้ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อย อเลสซานโดร โวลตานักวิทยาศาสตร์ ชาวอิตาลีได้ประดิษฐ์สิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่าโวลติกไพ Voltaic Pile ขึ้น แบตเตอรี่นี้ทำจากแผ่นทองแดงและสังกะสี และเศษผ้าชุบน้ำเกลือ แบตเตอรี่นี้จึงเป็นแบตเตอรี่จริงก้อนแรกที่กักเก็บไฟฟ้าไว้ในมือมนุษย์ได้เป็นครั้งแรกแม้จะใช้งานได้ไม่นานแต่มันก็เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ สิ่งนี้สร้างความฮือฮาในโลกวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์อย่างฮัมฟรีย์เดวีและจอห์น เฟรเดริกแดเนียลได้ร่วมกันพัฒนาเซลล์แดเนียลให้แข็งแกร่งขึ้นทนทานขึ้นและเสถียรขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เซลล์แดเนียลซึ่งทำจากกรดซัลฟิวริกและสังกะสีเป็นเซลล์แรกที่สามารถส่งกระแสไฟฟ้าคงที่ได้ แต่การปฏิวัติที่แท้จริงเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เมื่อจอร์จเลิกลองแห่งฝรั่งเศสประดิษฐ์แบตเตอรี่เซลล์แห้ง ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้วัสดุเหนียวแทนของเหลว นับเป็นแบตเตอรี่แบบพกพารุ่นแรกสำหรับคนทั่วไป แบตเตอรี่นี้มอบไฟฉายนาฬิการีโมท และอุปกรณ์อื่นๆ อีกนับพันชิ้นให้กับเรา แบตเตอรี่ค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านกระเป๋ารถยนต์ และปัจจุบันคือเทคโนโลยีอัจฉริยะของเราเมื่อความต้องการของมนุษย์เพิ่มมากขึ้น การเดินทางของแบตเตอรี่ก็ผ่านจุดเปลี่ยนใหม่ๆ และปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนนั้น นี่คือปีที่วิศวกรชาวฝรั่งเศสแกสตันแพลนได้สร้างสรรค์แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนทิศทางของโลก นั่นคือแบตเตอรี่ตะกั่วกรด นี่เป็นครั้งแรกที่แบตเตอรี่ไม่เพียงแต่สามารถชาร์จซ้ำได้เท่านั้น แต่ยังทนทานและเชื่อถือได้มาก จนยังคงถูกนำมาใช้ในรถยนต์รถโดยสาร และรถบรรทุกเป็นเวลาหลายปี สิ่งนี้ทำให้แบตเตอรี่ถูกนำออกจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนทั่วไป และไม่เพียงเท่านั้น มันยังวางรากฐานให้กับยุคพลังงานพกพาที่ ซึ่งความฝัน ที่จะเก็บไฟฟ้าไว้ในกระเป๋าได้เริ่มเป็นจริงเป็นครั้งแรก จากนั้นก็มาถึงยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ในด้านหนึ่ง เทคโนโลยีกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในทางกลับกันแบตเตอรี่กำลังเผชิญกับข้อจำกัด แต่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นักเคมีชาวแคนาดาชื่อหลุยยูรีได้ให้แรงผลักดันใหม่ แก่เทคโนโลยีแบตเตอรี่อีกครั้ง พวกเขาได้พัฒนาแบตเตอรี่อัลคาไลน์ซึ่งมีพลังงานสูงกว่าทนทานกว่า และใช้งานได้ยาวนานกว่าแบตเตอรี่สังกะสี คาร์บอนแบตเตอรี่เหล่านี้กลายเป็นมาตรฐานในเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเช่น วิทยุไฟฉายและกล้องถ่ายรูป แต่เมื่อเราก้าวเข้าสู่ยุคของคอมพิวเตอร์อัจฉริยะอุปกรณ์การแพทย์และอุปกรณ์กำลังสูง แบตเตอรี่เหล่านี้ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดของมันและแล้วยุคของลิเธียมก็มาถึงราวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นักวิทยาศาสตร์ จอห์น กูดอีนัฟ อากิระโยชิโนะและทีมงานได้ร่วมกันพัฒนาแบตเตอรี่ที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์พลังงานของทั้งโลก แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีน้ำหนักเบาชาร์จซ้ำได้ และสามารถเก็บพลังงานได้มากขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคสมัย ที่แท้จริงของสมาร์ทโฟนแล็ปท็อปและรถยนต์ไฟฟ้า การปฏิวัติลิเธียมไอออนพลังขับเคลื่อนแบบพกพาที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนถูกนำมาใช้ในยุค เก้าสิบ ไม่มีใครคาดคิดว่า เทคโนโลยีนี้จะกลายมาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเราจนเราใช้มันอยู่ตลอดเวลา แต่ดูสินี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแบตเตอรี่เหล่านี้ ไม่เพียงแต่เบากว่าแต่ก่อนเท่านั้น แต่ยังสามารถกักเก็บพลังงานได้มากขึ้นอีกด้วย นั่นหมายความว่าตอนนี้มือถือขนาดเล็กสามารถใช้งานได้หลายชั่วโมง หรือแล็ปท็อปก็ใช้งานได้ยาวนาน โดยไม่ต้องชาร์จบ่อย และนี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติเทคโนโลยีส่วนบุคคลอย่างแท้จริงความฝัน ที่จะพกพาพลังงานไว้ ในโทรศัพท์แล็ปท็อปกล้องถ่ายรูป หรือแม้แต่กระเป๋าเสื้อได้กลายเป็นความจริง ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของแบตเตอรี่เหล่านี้คือความสามารถในการชาร์จซ้ำได้และขนาดกระทัดรัด ซึ่งทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคสามารถบินได้ แบตเตอรี่เหล่านี้ค่อยๆ กลายเป็นหัวใจสำคัญของทุกอุปกรณ์ และจุดหมายต่อไปของพวกเขาคือรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน บริษัทต่างๆ เช่นเทสลา นิสสัน และเชฟโรเลเริ่มออกแบบรถยนต์ไฟฟ้า โดยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งไม่เพียงแต่สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นเท่านั้น แต่ยังชาร์จได้ในเวลาอันสั้นอีกด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับโลกที่กำลังเผชิญกับปัญหาควันไฟ จากการเผาไหม้น้ำมันเบนซิน และดีเซล การเดินทางของแบตเตอรี่รวดเร็วยิ่งขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บัดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการกักเก็บพลังงานเท่านั้น แต่ยังได้เริ่มต้นขึ้นเกี่ยวกับวิธีการจัดหาพลังงานที่มากขึ้นปลอดภัยขึ้นและรวดเร็วขึ้น จากจุดนี้เองจึงเกิดชื่อใหม่ สอง ชื่อคือ แอล เอฟ พี โอ ซี และ เอ็น เอ็ม ซี Composites ซึ่งช่วยลดต้นทุนของแบตเตอรี่เพิ่มประสิทธิภาพและปลอดภัยยิ่งขึ้น ประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างร้อนแรงเกี่ยวกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในปัจจุบันคือการชาร์จเร็วผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าไม่ต้องการรอชาร์จนานหลายชั่วโมงอีกต่อไป พวกเขาต้องการให้รถพร้อมใช้งานภายในไม่กี่นาที นับจากนี้เป็นต้นไป การเดินทางของแบตเตอรี่อย่างกราฟีนและโซลิดสเตทจึงเริ่มต้นขึ้น ซึ่งสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้อย่างเช่นการชาร์จเพียง ห้า นาที เท่ากับระยะทางวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร ในอนาคตอันใกล้ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากแบตเตอรี่โซลิดสเตทของ Hyundai โลกกำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนครั้งใหม่ ในด้านหนึ่งคือปัญหามลพิษที่เพิ่มขึ้นในอีกด้านคือความต้องการพลังงาน และในสถานการณ์เช่นนี้นวัตกรรมอย่างแบตเตอรี่โซลิดสเตทไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นสิ่งจำเป็น ในขณะที่โลกกำลังมุ่งหน้าสู่พลังงานสีเขียวภาคยานยนต์ และพลังงานกำลังเป็นผู้นำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Hyundai ซึ่งแบตเตอรี่โซลิดสเตท อี วี Dream ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงสมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นแต่ยังให้คำมั่นสัญญาว่าจะช่วยบรรเทาปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลกอีกด้วย แบตเตอรี่เหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้ความหนาแน่นของพลังงานสูงเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการกักเก็บพลังงานได้มากขึ้นในพื้นที่ที่น้อยลงอีกด้วย นั่นหมายความว่ารถจะมีน้ำหนักเบาลงวิ่งได้นานขึ้น และต้องชาร์จน้อยลงที่สำคัญที่สุดคือยิ่งชาร์จน้อยลงเท่าไหร่ การใช้พลังงานก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น หากการชาร์จนี้ทำโดยใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลมปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนโดยรวมก็จะลดลงอย่างมาก ผลกระทบของเทคโนโลยีนี้ของ Hyundai จะไม่เพียงแต่ปรากฏให้เห็นบนท้องถนนเท่านั้น แต่ยังอาจเปลี่ยนแปลงระบบการผลิตและการใช้พลังงานทั้งหมดได้อีกด้วยความกังวลเรื่องระยะทาง ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดต่อการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้จนถึงปัจจุบันกำลังกลายเป็นอดีตไปแล้ว นอกจากนี้แบตเตอรี่โซลิดสเตทยังช่วยขจัดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่เหลว เช่นความร้อนสูงเกินไปการรั่วไหล และความเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ ซึ่งหมายความว่าเทคโนโลยีนี้มีความปลอดภัย และเสถียรภาพมากกว่าที่เคย และที่น่าสนใจที่สุดคือแบตเตอรี่เหล่านี้มีอายุการใช้งานยาวนาน หมายความว่าเมื่อผลิตแล้วแบตเตอรี่จะใช้งานได้นานหลายปี ซึ่งจะช่วยลดขยะและขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างมาก อีกทั้งยังช่วยรักษาความยั่งยืนของวัสดุ และลดการพึ่งพาทรัพยากรอีกด้วย เมื่อพูดถึงแบตเตอรี่เราไม่ได้พูดถึงแค่เทคโนโลยีเท่านั้น แต่เรากำลังพูดถึงทรัพยากรของโลก และนี่คือจุดที่แบตเตอรี่โซลิดสเตทสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง แม้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบดั้งเดิม จะมีประโยชน์มากในโลกปัจจุบัน แต่ก็มีข้อเสียเปรียบสำคัญนั่นคือการพึ่งพาโลหะหายาก และไวต่อความร้อนสูงเช่น โคบอลต์ลิเธียม และนิกเกิลอย่างมาก โลหะเหล่านี้ขุดขึ้นมาจากพื้นดิน และกระบวนการทำเหมือง ไม่เพียงแต่ทำลายป่าเท่านั้น แต่ยังละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศกำลังพัฒนาก่อให้เกิดมลพิษต่อแหล่งน้ำ และทำลายระบบนิเวศในท้องถิ่นอีกด้วยนอกจากนี้ข้อจำกัดของโลหะเหล่านี้กำลังกลายเป็นปัญหาสำคัญ เนื่องจากราคาและแรงกดดันในห่วงโซ่อุปทานเพิ่มขึ้น ตามความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น แต่สถานการณ์กำลังเปลี่ยนไป แบตเตอรี่โซลิดสเตทของ Hyundai นำความหวังใหม่ มาสู่การแข่งขันครั้งนี้แบตเตอรี่เหล่านี้สร้างขึ้น จากทางเลือกที่หาได้ง่ายกว่านำกลับมาใช้ซ้ำได้ และเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่า นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่เหล่านี้ไม่เพียงแต่ดึงทรัพยากร จากผืนดินน้อยลงเท่านั้นแต่ยังช่วยบรรเทาผลกระทบต่อโลกอีกด้วย แบตเตอรี่เหล่านี้ช่วยลดการพึ่งพาธาตุต่างๆ เช่นโคบอลต์และนิกเกิลได้อย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้น เนื่องจากแบตเตอรี่เหล่านี้ใช้อิเล็กโทรไลต์แข็งแทนของเหลวไวไฟ จึงสามารถหลีกเลี่ยงอันตรายต่างๆ เช่นไฟไหม้การรั่วไหล หรือการระเบิดของแบตเตอรี่ได้อย่างมาก เมื่อพูดถึงสิ่งแวดล้อมสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจวงจรชีวิตทั้งหมดของสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แค่การใช้งานเท่านั้น และสิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงแบตเตอรี่แบตเตอรี่โซลิดสเตทไม่เพียงแต่เป็นพลังงานให้กับรถยนต์เท่านั้น แต่ยังเป็นตัวอย่างของวงจรชีวิตที่ยั่งยืนอีกด้วย แม้ว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบดั้งเดิม จะปล่อยก๊าซคาร์บอนจำนวนมาก จากการผลิต และการกำจัดแต่แบตเตอรี่โซลิดสเตทกลับสะอาดกว่ามาก เมื่อใช้งานบนท้องถนน แบตเตอรี่เหล่านี้มีความหนาแน่นของพลังงานสูงกว่า และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่ามาก จึงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆ ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนใช้งานได้หลายปีและมีขยะน้อยลงนอกจากนี้แบตเตอรี่เหล่านี้ ยังใช้วัสดุน้อยลง และเป็นอันตรายน้อยลงในการผลิตอีกด้วย นั่นหมายถึงการทำเหมืองน้อยลงมลพิษน้อยลง และแรงกดดันต่อโลกก็น้อยลง และเมื่อแบตเตอรี่เหล่านี้หมดอายุการใช้งานก็ยังไม่สิ้นสุด เนื่องจากกระบวนการทางเคมีและการออกแบบของแบตเตอรี่นั้นเรียบง่าย และปลอดภัย กระบวนการรีไซเคิลจึงง่ายกว่า และถูกกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาก ในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีการรีไซเคิลพัฒนาขึ้น เราอาจสามารถนำวัสดุส่วนใหญ่กลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งหมายความว่าวงจรการผลิตแบตเตอรี่จะเกือบสมบูรณ์ โดยไม่มีของเสียเหลือทิ้งมาก นักแต่ไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แบตเตอรี่โซลิดสเตทยังให้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาล เทคโนโลยีนี้จาก Hyundai ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งของรถยนต์เท่านั้น แต่ยังช่วยลดความจำเป็นในการชาร์จไฟอีกด้วย ซึ่งหมายความว่าผู้บริโภคจะประหยัดค่าไฟฟ้า และลดต้นทุนในระยะยาว การนำไปใช้ในสาขาการกักเก็บพลังงาน ก็ถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมเช่นกัน เนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลมกำลังเพิ่มขึ้นทั้งในบ้านเรือน และโรงงาน ความต้องการแบตเตอรี่ที่รวดเร็วเชื่อถือได้และปลอดภัยสำหรับกักเก็บพลังงาน จึงเพิ่มขึ้นเช่นกันและนี่คือจุดที่แบตเตอรี่แบบ Solid State จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถใช้ไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยไม่ต้องพึ่งพาโรงไฟฟ้าดีเซล หรือถ่านหิน ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการลดก๊าซเรือนกระจกลดต้นทุน และสร้างความยั่งยืนมากขึ้น ประโยชน์ประการหนึ่งคือการสร้างงานและการเติบโตทางเศรษฐกิจ แบตเตอรี่ Solid State ไม่ได้เป็นเพียงการปฏิวัติทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังจะกลายเป็นพลังทางเศรษฐกิจใหม่ ที่อาจเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของอุตสาหกรรมทั้งหมด ในขณะที่โลกกำลังก้าวไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้า และพลังงานหมุนเวียนการพัฒนา และการผลิตแบตเตอรี่ Solid State จำนวนมาก จึงเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ การก้าวออกจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิม ไปสู่เทคโนโลยีนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับเท่านั้น แต่ยังเป็นแนวคิดใหม่ ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยทักษะใหม่โรงงานใหม่และงานใหม่ ขณะที่บริษัทต่างๆ ทุ่มทุน และวิจัยเทคโนโลยีนี้โอกาสงานใหม่ๆกำลังเปิดกว้างขึ้นในสาขาต่างๆ เช่น การวิจัย และพัฒนาการผลิตการรีไซเคิล และการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าบริษัทอย่าง Hyundai โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่กำลังมองหาผู้พลิกโฉมวงการยานยนต์ไฟฟ้า อาจมีบทบาทนำในห่วงโซ่อุปทานยานยนต์โลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ประเทศที่ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ จะไม่เพียงแต่ได้เปรียบทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังอาจก้าวขึ้นเป็นผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมสีเขียวอีกด้วยแบตเตอรี่ Solid State ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องต้นทุน และความสามารถในการขยายธุรกิจกันในช่วงแรกต้นทุนการผลิตแบตเตอรี่ Solid State อาจสูง แต่เมื่อเทคนิคการผลิตพัฒนาขึ้นและขนาดการผลิตเพิ่มขึ้นต้นทุนของแบตเตอรี่ก็อาจลดลงอย่างมากในอนาคตแบตเตอรี่เหล่านี้จะมีราคาถูกลงจนทำให้รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นรถยนต์ที่ทุกคนเข้าถึงได้ ข้อดีอีกประการหนึ่งคือแบตเตอรี่เหล่านี้ไม่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบราคาแพงเหมือนแบตเตอรี่แบบดั้งเดิมอีกต่อไปการออกแบบของพวกมันถูกออกแบบมาให้สามารถผลิตได้ในปริมาณมากต้นทุนต่ำและรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกมันสามารถขยายขนาดได้ทั่วโลกในทุกภาคส่วน ตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงระบบกักเก็บพลังงาน แสงอาทิตย์ และปัจจัยทางเศรษฐกิจทั้งหมดนี้เป็นเพียงครึ่งหนึ่งของภาพรวมเท่านั้น อีกครึ่งหนึ่งคือผลกระทบเชิงบวกที่มีต่อสิ่งแวดล้อม การลดการทำเหมืองการรั่วไหลความเสี่ยงจากไฟไหม้ และความยั่งยืนที่มากขึ้นด้วยแบตเตอรี่เหล่านี้เราจึงสามารถก้าวไปอีกขั้นในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้คาดหวังอะไรได้บ้าง ในขณะที่โลกกำลังแข่งขันกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้า Hyundai กลับวางเดิมพันอย่างเงียบๆกับเทคโนโลยีที่จะพลิกโฉมวงการนี้ไปอย่างสิ้นเชิงนั่นคือแบตเตอรี่แบบ Solid State รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ ในปัจจุบันใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบธรรมดา เทคโนโลยีนี้ถือว่าดีแต่ก็มีข้อเสียมากมาย เช่นความร้อนสูงเกินไปการชาร์จช้า และการพึ่งพาโลหะหายากอย่างโคบอลต์มากเกินไป นี่คือจุดที่ Hyundai ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แบตเตอรี่ Solid State คือก้าวต่อไปที่จะทำให้เทคโนโลยีแบตเตอรี่เร็วขึ้นปลอดภัยขึ้น และยั่งยืนขึ้น ในขณะที่แบตเตอรี่ทั่วไปมีอิเล็กโทรไลต์แบบของเหลว หรือเจลแต่แบตเตอรี่แบบ Solid State ใช้อิเล็กโทรไลต์แบบ Solid ซึ่งทำให้เหตุการณ์ต่างๆ เช่น ไฟไหม้หรือการรั่วไหลแทบจะมองไม่เห็นไม่เพียงเท่านั้น ข้อดีที่สำคัญที่สุดของแบตเตอรี่ประเภทนี้คือความหนาแน่นของพลังงาน ซึ่งหมายถึงการจัดเก็บพลังงานได้มากขึ้นในพื้นที่ที่น้อยลง ผลโดยตรงของสิ่งนี้คือรถยนต์สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นมีน้ำหนักเบาลง และวิ่งได้มากขึ้นในการชาร์จแต่ละครั้ง เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State ของ Hyundai ไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงสมรรถนะของรถยนต์เท่านั้นแต่ยังช่วยลดต้นทุนได้อย่างมากในระยะยาว หมายความว่าผู้บริโภคสามารถเพลิดเพลินกับระยะทางที่ไกลขึ้น ระยะเวลาในการชาร์จที่สั้นลง และอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นได้ พร้อมกันนอกจากนี้ เทคโนโลยีนี้ยังสามารถแก้ไขปัญหาทางสังคม และสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันเช่น การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องกับการทำเหมืองโคบอลต์ ในแอฟริกาและละตินอเมริกาหรือการบริโภคทรัพยากรที่เพิ่มสูงขึ้น Hyundai ไม่เพียงแต่ก้าวล้ำนำหน้าในด้านนี้เท่านั้น แต่ยังร่วมมือกับสถาบันวิจัยชั้นนำและบริษัทเทคโนโลยีแบตเตอรี่หลายแห่งเพื่อสร้างแผนงานที่ทั่วโลกมองเห็นได้ เป้าหมายของบริษัทคือการพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไม่เพียงแต่ ให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังพร้อมสำหรับการผลิตจำนวนมากอีกด้วยปัจจุบัน ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของเทคโนโลยีนี้คือต้นทุนที่สูง และความสามารถในการขยายขนาดที่จำกัด แต่ Hyundai กำลังต่อสู้กับปัญหานี้โดยตรง Hyundai กำลังพัฒนากระบวนการผลิตที่สามารถทำให้แบตเตอรี่ Solid State เข้าถึงได้ไม่เพียงแต่สำหรับรถยนต์หรูหราเท่านั้นแต่ยังรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปด้วย และนี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เมื่อเทคโนโลยีนี้ได้รับความนิยมไม่ใช่แค่ระดับพรีเมียม Hyundai ไม่ได้คิดถึงแค่เทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังทำให้ความยั่งยืนเป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจ ความพยายามของพวกเขาคือให้แบตเตอรี่ทุกก้อนไม่เพียงแต่ขับเคลื่อนรถยนต์ไปข้างหน้าเท่านั้น แต่ยังช่วยบรรเทาปัญหาโลกร้อนอีกด้วยแบตเตอรี่ Solid State มีปริมาณ carbon footprint น้อยกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปมาก เนื่องจากมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าความจุพลังงานสูงกว่า และการออกแบบที่ปลอดภัยกว่ายิ่งไปกว่านั้น แบตเตอรี่เหล่านี้ ยังใช้โคบอลต์และโลหะหายากอื่นๆน้อยลง ซึ่งช่วยลดทั้งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และความขัดแย้งทางสังคม และเมื่อหมดอายุการใช้งานแล้วแบตเตอรี่เหล่านี้ยังรีไซเคิลได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เทคโนโลยีสะอาดตั้งแต่ต้นจนจบตำแหน่ง ทางการตลาด อี วี ของ Hyundai ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน เปรียบเสมือนการแข่งขันแบบเปิดที่ทุกคนต่างพยายามจะก้าวไปข้างหน้า บริษัทใหญ่ๆอย่าง Tesla นิสสันและ Volkswagen ได้สร้างรากฐานอันแน่นแฟ้นในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว ในทางกลับกันสตาร์ทอัพหน้าใหม่อย่าง Rivian และ Lucid ก็ก้าวเข้ามาร่วมวงด้วยไอเดียและแนวคิดใหม่ๆ แม้ในสถานการณ์เช่นนี้ Hyundai ก็ยังสร้างชื่อเสียง ให้กับตัวเองได้อย่างเงียบๆแต่แข็งแกร่ง Hyundai ไม่ได้แค่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นแต่ยังนำเสนอวิสัยทัศน์ที่ครบวงจรรถยนต์อย่าง Kona Electric Ioniq ห้าและล่าสุดคือ Ioniq หกที่กำลังจะมาถึง ล้วนเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า Hyundai กำลังสร้างสมดุล ระหว่างสไตล์ สมรรถนะ และราคาที่เอื้อมถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Ioniq ห้าได้สร้างนิยามใหม่ ให้กับตลาด ดีไซน์ล้ำสมัยระยะทางวิ่งไกล และฟีเจอร์อัจฉริยะทำให้ Hyundai ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริง และในขณะนี้ Hyundai กำลังพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่โซลิดสเตทไม่เพียงแต่จะเหนือกว่าคู่แข่งเท่านั้น แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ที่ประสานคุณสมบัติต่างๆ เช่น ระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นความปลอดภัยที่มากขึ้น และการชาร์จที่เร็วขึ้น Hyundai ยังมีข้อได้เปรียบที่สำคัญอีกประการหนึ่ง วิสัยทัศน์ของบริษัทไม่ได้จำกัดอยู่แค่ยานยนต์เท่านั้น แต่ยังเข้าใจปัญหาใหญ่ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้า นั่นคือโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จอย่างละเอียด บริษัทไม่เพียงแต่ผลิตยานยนต์เท่านั้น แต่ยังลงทุนอย่างหนักในการสร้างเครือข่ายการชาร์จที่แข็งแกร่งอีกด้วย ปัจจุบัน Hyundai ไม่ได้แค่ผลิตรถยนต์เท่านั้น แต่ยังสร้างระบบนิเวศไฟฟ้าที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งแบตเตอรี่รถยนต์และระบบชาร์จเชื่อมต่อกันทั้ง สาม ส่วน นี่คือสิ่งที่ทำให้ Hyundai เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งมั่นคง และยืนยาวเมื่อเทียบกับบริษัทอย่าง Tesla และนี่คือเหตุผลที่ Hyundai ไม่ได้แค่เข้าร่วมการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าอีกต่อไปแต่กำลังแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำ Hyundai มีโรงงานผลิตอยู่แล้ว ในตลาดหลักๆ อย่างยุโรปเอเชีย และสหรัฐอเมริกา การมีฐานการผลิตในระดับสากลนี้ทำให้บริษัทมีความได้เปรียบอย่างมาก Hyundai สามารถผลิตและส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วตามความต้องการของแต่ละประเทศ ในขณะที่บริษัทอื่นๆ ยังคงอยู่ในห้องทดลอง เพื่อพัฒนาแบตเตอรี่โซลิดสเตท Hyundai ได้ตั้งเป้าหมายการผลิตไว้แล้ว คาดว่าการผลิตเต็มรูปแบบครั้งแรกจะเริ่มขึ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งระยะเวลาดังกล่าวทำให้ Hyundai เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่พร้อมและมีความทะเยอทะยานที่สุด ในโลกยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla โตโยต้าและโฟล์คสวาเกนก็กำลังแข่งขันกันเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีนี้เช่นกัน แต่จุดเด่นของ Hyundai คือการมุ่งเน้นไปที่แบตเตอรี่โซลิดสเตทตั้งแต่เริ่มต้น และตอนนี้ Hyundai ดูเหมือนจะเป็นผู้นำในการพยายามสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและการผลิต หาก Hyundai สามารถผลิตเทคโนโลยีนี้ด้วยต้นทุนต่ำ และในปริมาณมากได้ไม่เพียงแต่จะเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมแทนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเท่านั้น แต่ยังจะครองส่วนแบ่งตลาดที่สำคัญทั้งในภาคยานยนต์ไฟฟ้า และภาคกักเก็บพลังงานอีกด้วย และไม่ใช่แค่เรื่องของตลาดเท่านั้น ขณะที่รัฐบาลทั่วโลกกำลังบังคับใช้กฎระเบียบที่เข้มงวดเพื่อลดการปล่อยมลพิษ และผู้คนเริ่มตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แบตเตอรี่โซลิดสเตทกำลังกลายเป็นอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องระยะทางเวลาในการชาร์จที่ช้า และอายุการใช้งานแบตเตอรี่เท่านั้น แต่ยังทำให้รถยนต์มีความปลอดภัยน่าเชื่อถือ และยั่งยืนมากขึ้นอีกด้วย การนำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าของ Hyundai จะช่วยให้ Hyundai สามารถกำหนดมาตรฐานด้านสมรรถนะประสิทธิภาพ และความปลอดภัยที่บริษัทอื่นๆ จะยึดถือปฏิบัติต่อไปในอนาคต และเมื่อพูดถึงการกำหนดทิศทางสู่อนาคต Hyundai ไม่ได้เป็นเพียงแค่แบรนด์รถยนต์อีกต่อไปแต่ยังเป็นผู้นำระดับโลก ด้านการปฏิวัติยานยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย กลยุทธ์ของ Hyundai ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในปัจจุบัน แต่รวมถึงอีก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า เมื่อเทคโนโลยีแบตเตอรี่โซลิดสเตทพัฒนาขึ้น รถยนต์เหล่านี้ไม่เพียงแต่จะวิ่งได้เร็วขึ้นเท่านั้น แต่ยังใช้งานได้นานขึ้น โดยไม่ต้องบำรุงรักษามากนัก เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงการชาร์จ หรือระยะทางวิ่งเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนวิธีคิดของเราเกี่ยวกับการจัดเก็บการใช้งานและการประหยัดพลังงานอีกด้วย นอกจากนี้กลยุทธ์ระดับโลกของ Hyundai ยังครอบคลุมถึงประเด็นต่างๆ เช่น การรีไซเคิลแบตเตอรี่วัสดุที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่ำและความยั่งยืนของห่วงโซ่อุปทานนั่นคือ ระบบนิเวศที่ไม่เพียงแต่ขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้า แต่ยังดูแลโลกอีก ด้วย Hyundai ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การขายรถยนต์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป กำลังวางรากฐานสำหรับอนาคตที่สะอาดและเชื่อมต่อถึงกัน ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของผู้คนหลายล้านคน ดังนั้นหากคุณอยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในโลกของรถยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยีใดที่กำลังเชื่อมต่ออนาคตของคุณกับปัจจุบัน สมัครสมาชิกช่องของเราตอนนี้ เพื่อให้ข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าทุกข่าวคราวที่จะมาถึงคุณก่อนใคร